ถ้าคุณมีเงิน2,990,000 บาท คุณจะได้บ้านทรงปั้นหยาคอนเทมพอรารี่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว พร้อมระเบียงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชาตรีครับ
พี่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
โอ้โห ราคานี้รวมตอกเข็มด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตัวบ้านความสูงเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
1 เมตรครับ
ได้ระเบียงพร้อมประตูไม้สวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะสุดหล่อ
ใช่จ้ะ
ห้องโถงได้ฝ้าหลุมสวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตรงนี้นั่งโซฟาพร้อมดูทีวีตรงนู้นเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตรงนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
มีผนังวางของทางด้านนี้ด้วยเหรอจ๊ะพี่
ใช่จ้ะ
เข้ามาเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยเหรอจ๊ะพี่
ใช่จ้ะ
มีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกก่อนเข้าห้องน้ำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ห้องน้ำรับแขกแยกโซนเปลี่ยนโซนแห้งแล้วถ่ายรูปได้แบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ห้องนอนที่หนึ่ง
ได้ใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ
มีห้องน้ำในห้องนอนด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตรงนี้เอาไว้ถ่ายรูปใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ห้องนอนที่สองขนาดใหญ่เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ห้องครัวเปิดเรื่องทำเป็นโบโรมันพร้อมเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ รวมถึงตู้แขวนแบบนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
คอนเทมพอรารี่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว รวมตอกเข็ม 19 เมตร 151 ตารางเมตร ราคา 2,990,000 บาท อิฐแดงจริงไหมจ๊ะ
จริงจ้ะ
พี่จะแนะนำช่างหมูไหมจ๊ะ
จริงแนะนำครับ
จะให้เบอร์ได้ไหมจ๊ะ
ให้จ้ะ
066-128-9595 เบอร์ช่างหมูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ขอบคุณจ้าสุดหล่อชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ครับ ฮะ
ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชื่ อชาตรีครับ
อุ้ย